เผยวินาทีระทึกอ้อมพิยดาถูกฉกของจากมือเห็นแล้วทำใจหาย รู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับอ้อมพิยดา ลูกสาวคนสวยของนักแสดงและผู้กำกับผู้ล่วงลับอาเปียกพิสาร ปัจจุบันอ้อมพิยดาผันตัวเป็นผู้จัดละครล่าสุดได้พาลูกสาวน้องนาวาพร้อมครอบครัว มอสปฏิภาณนุ้ยสุจิราไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน และบังเอิญได้ถ่ายคลิปวินาทีระทึกอ้อมพิยดาโดนเหยี่ยวฉกของจากมือกลางญี่ปุ่น โดยอ้อมพิยดาได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าเดินทานปลาทอดอยู่ดีๆ เจ้าเหยี่ยวคงจะเล็งอีชั้นอยู่นานแล้วล่ะ บินมาเอาปลาไปเลย เป็นคนโชคดีแหละเนอะ มีเรื่องเล่าตลอด ขอบคุณนุ้ยและพี่มอสนะคะ พนักงานตัดต่อคลิปมีสองเวอร์ชันนะ อีกอันดูได้ที่ TikTok เลยค่ะ และนะต่อผู้เก็บภาพได้ ซึ่งก็มีทางด้านเพื่อนๆ พี่ๆ ในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ